โอเคค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านกันด้วย ก็อยู่กับผมเอง RisaPlaygaming แล้วก็สำหรับวันนี้เรามาเล่นในเกมของ Yandere Simulator กันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเกมใหม่ อันนี้ผมเป็นคนโหลดเองหมดเลย ยอมเสียเวลากับการโหลดสองชั่วโมงเต็มถ้วน ใช่ค่ะ อันนี้เราเล่นแบบ Yandere demo ของคุณแม่ของ Yandere เองค่ะ หรือไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า แต่หน้าเหมือนมากค่ะ แล้วก็เราจะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเล่นแบบของ Yandere ตัวจริงๆนะ เป็นน้องลูกสาวของผู้หญิงคนนี้นะคะ โอ้ตั้งแต่แรกเธอไม่เห็นดีเลย เฮ้ย แต่เขาไม่เหลือหรอ อ่าแล้วไป นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะเดินไปนะคะ วันนี้เรามาเล่นในฉบับของคนดีกันนะคะ เพราะว่าในหน้าใสๆของเธอนี่น่าจะน่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่รักยิ้มด้วย ไหนๆมีชุดอะไรให้ใส่ โอเคค่ะท่านผู้ชม เรายังไม่ได้ปลดล็อกกกกกนของเราเลยนะคะ เราจะไม่พูดชื่อจริงของกางเกงนะ เพราะว่ามันจะอันนี้เกิน โอ้โห ตายแล้วรุ่นพี่ <laughs> สาวยันมาก เออ เธอเก็บของทุกอย่างของรุ่นพี่ไปหมดเลยอะโอเคค่ะ ทุกคน ไปเราไปโรงเรียนกันดีกว่านะคะ ไปที่โรงเรียน ฮะ you you may choose an item bring box cutter ก็คืออันที่มันเป็นอันนั้นปะ เอากรรไกรดีกว่านะคะ นะคะท่านผู้ชม เออ ไปโรงเรียนเถอะ เออ ไปท่านผู้ชม โอเค ตัว T เพื่อ spawn tail ก็คือ หมายถึงว่าเราสามารถแบบ มันจะสามารถบอกตำแหน่งได้เลย Go อ่ะฮะ อี เอส ซี เพื่อ quit take a photo อ่ะฮะ raise the camera งงเหมือนกันนะท่านผู้ชม เพราะผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้ว ไอ้นี่เกมนี้ผมชอบมาก แต่ถ้าเกิดว่าผมทำอะไรไม่ดีกับที่โรงเรียน ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเกมเนี่ยเป็นเกมฆาตกรนะคะ แนวยันยันนิดนึง เพราะว่า เออ เยอะเหมือนเกิน ใช่ที่เราชอบเล่นแบบนี้เพราะว่าเห็นคนอื่นเล่นแล้วแล้วคือชอบเล่นอะ เด็กๆชอบมาก อ่ะฮะ อันนี้ต้องสูง ต้องอายุที่สูงกว่าทั่วไปนะคะ ต้องเล่น ต้องแบบ ต้องโตกว่านี้ถึงจะเล่นได้ แต่อันนี้ผมโตพอที่จะเล่นได้แล้ว เกมเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเกมฆาตกรทั้งนั้นเลย เออ ก็เป็นแนวเกมทั้งความรักทั้งฆาตกร โอ้โห มากมายเกิน แล้วก็ผมจะทำการเล่นฉบับผู้หญิงสุดน่ารัก สุดโลลิที่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นสมหวังอะไรประมาณนั้น เป็นเด็กที่ถือว่ารักดีมาก แล้วก็ค้างไปเลย เพื่อ ค้างไปเลยท่านผู้ชม ถ้าเกมอาจจะโหลดนานก็ขออภัยด้วย อ๋อใช่ลืมบอกคำเตือนไปเลย คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ถือว่าแบบ โหดนิดนึง แต่ก็เหมาะสำหรับเด็กนะ อ่ะฮะ มีอะไรสงสัยก็พิมพ์ในคอมเมนต์เอา แล้วติดบั๊กนิดหน่อย อึด เฮ้ย ใจเย็น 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 ยัง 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 Wait for response ก็อาจจะช้านิดนึงก็ขออภัยด้วย ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังคิดว่า เออ น่าจะยังไม่ไหวก็เร่งไปเลยได้นะคะ โห โรงเรียนเลิกเฉย เกมนี้อาจจะมีเนื้อหาที่โหลดนานมากเลย นี่ไง โหลดได้ละ กระตุกนิดๆหน่อยๆนะท่านผู้ชม อะเฮือเฮือเฮือ อะเฮือ เฮือ นี่ค่ะท่านผู้ชม Hey senpai got a second เออ ท่านผู้ชม เราเป็นเด็กแนวแนว ชอบ ฟังเรื่อง เพื่อน I made a bean to เราไม่ได้ยินเสียงเขาอะเออช่างมัน แล้วก็ทำการวิ่งผ่าน โอ้ย
Are you
เธอแหลกมาก
okay?
เออไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษนะคะคุณรุ่นพี่ คือฉันชอบสอดแนมคนอื่นนะคะ ขอโทษ สาวๆยัน เธอรู้ไหมคะ ว่าฉันน่ะเป็นหนึ่งในคนที่รุ่นพี่ชอบมากเลยนะคะ คุณผู้หญิงผมชมพูคะ เราเราอยากไปหาเรื่องกับการนักสภานักเรียน เฮ้ยเราชอบ ควรทุกคนนะคะ โอเค แล้วก็ทำการเป็นเด็กสาวผู้ดีๆนิดนึง เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนรองเท้าปะไปกันท่านผู้ชม เออเฮ้อเฮ้อแหลกแหลกโอ้ เออไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษนะคะ เราเราแค่ เออเราไปแค่ไปหาของค่ะ <laughs> เออป่ะท่านผู้ชม เราจะค่อยๆวิ่งนะคะ และรุ่นพี่คงน่าจะชอบนั่งที่เดิมนะคะ นั่งที่ดีที่เดิมไม่เคยเปลี่ยน อ้าวสวัสดีเพื่อนๆ ไง เป็นไงบ้าง เออเออ ให้มันขมขำขันนึง ให้มันขันขันนึงนะมันแบบมันตลกตลกนิดนึง เออขอโทษ อุ้ยตะกี้เกือบแล้ว ถ้าเกิดว่าพวกเราขำแตกขึ้นมานะ คือแบบขำจนหัวเราะแบบชั่วร้ายขึ้นมานี่รุ่นพี่เกลียดเลยเนี่ย อืมเอ้ย เรามาดูการ เล่นแบบดีๆนะคะท่านผู้ชมเราจะทำการคุยกับพวกนางเพื่อทำความรู้จักกับเขานะคะ เออเขาชอบอะไรที่มันเป็น เอ่อพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักดีกว่า เนี่ย เฮ้ยยูริริโอ ริโอกอชเอ่อฉันไม่รู้เหมือนกันนะ เอออ้าวเราไม่รู้จักเขาติดลบหนึ่งเลย เออช่างมัน อ่าเด็กเนิร์ดคนนี้ก็แล้วกันนะเขาน่าจะชอบเรื่องที่มัน say something for about โอ้ยค้างเลย เธอ เอ้ยเขาน่าจะเล่นแนวดนตรีนะ หรือวาดรูป โอ้ยติดลบเลย เธอฉัน ไม่เหรอฉันไม่จะเธอทำติดลบสองเลย เออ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  อ๋อค้างก่อน อุ้ยพอเล่นอะไรแล้วมันชอบค้างนะท่านผู้ชม เราต้องไปตามหารุ่นพี่ อุ้ยไม่สิ เรางั้น เออขออภัยค่ะภาพมันกระตุกไปโอ้ย ทีนี้ท่านผู้ชมคงไม่เห็นอะไรหรอกค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม เราจะพาไปสำรวจโรงเรียน ถ้าเกิดมาเด็กๆก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมก็เล่นเกมนี้มานานก็อาจจะมีกิ๊กกับไบด้วย ไอ้สาวสาวยันมานี่ อ๋อจะเดินไปทำไม ปล่อย เฮ้ยไปท่านผู้ชมไม่เสียเวลาพาไปหาคุณหมอ คุณหมอคะ คุณหมอ คุณหมอ ทำไมคุณหมออ้วนขึ้นอ่ะ เมื่อก่อนนี้ยังน่ารักเลย อ๋อสมัยก่อนนี้มีแบบนี้ด้วยอ๋อ ดีจริงๆเออป่ะ Find the student locker นี่ไงเด็กทุกคน เน่ สาวยัน <laughs> ไม่ไม่ ถ้าเกิดมันกระตุกก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย เอ่อขอเวลายืน เอ เอฟ เค แป๊บนึงนะคะ เออ โอเคค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะทำการเอ้ยใครอ่ะ อ๋อเป็นคนชมรมคุกกิ้ง ไง เออไปทะลุ นี่ไง อ๋อ ที่แท้ให้ดูตาจากตาชมรมนะท่านอุ้ย เออท่านผู้ชมปะเนี่ย ฉันรู้สึกชอบรุ่นพี่มากเลยนะท่านผู้ชมคงคิดนะเพราะว่าพวกเราแบบ หน้าตาใสๆแล้วมีเงินแค่สิบบาท คิดดู เออ ยังอยากแปลงร่างอ่ะ อะไรอ่ะ เข็มหมอ เข็มปักหมุด นั่นไง มีผ้า เออมีผ้าแบบ เอออะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย มีกล่องปริศนาท่านผู้ชม เฮ้ย ขอชิมหน่อย ขอชิม ไม่ ขอชิม วิดูน่ากินอ่ะ อยากลองกิน อุ้ย ยืนคิดต่อ ท่านผู้ชมปาเราไปเข้าเรียนกันดีกว่า เป็นเด็กดีศีลธรรมมาก ในชีวิตจริงไม่เคยเลย เอ่อ ห้องเรียนเรา โอ้ยนี่ก็ไปเร็วเกินอ่ะ กดตัวทีเพื่อจะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปไปห้องเรียน กันดีกว่าเฮ้ย กระตุกก็กระตุก เดินก็เดินยากจริงๆ เฮ้ย เราลองเดินแบบไม่วิ่งดูเพราะว่าเผื่อมันจะไม่กระตุก อ่า นี่ไงห้องเราสองทับหนึ่งมสองทับหนึ่งโอเค เฮ้ย อะไรน่ะ ไม่มีใครอยู่ มีบุ๊กแบทโน เอ๊ะ เออ เออ เราเป็นเด็กที่ชอบดูของเพื่อนๆนะคะ <laughs> โอเค เป็น language ให้มัน ไม่ เราจะเพิ่มทุกด้านเลย confirm ค่ะ confirm โอเค ได้เวลาพักเที่ยง กินกับข้าวใช่ปะ เอ้ย มันบอกว่ามันตอน ตอนตีหนึ่งเหรอ ฉันมองไม่เข้าใจ วันนี้คือวันที่สองปีสองพันยี่สิบสองด้วยซ้ำ ใช่ วันนี้ก็ปีนี้พอดีเลย โอ้ย มาท่านผู้ชม เวลานี้แหละ ได้เวลาไปหาชมรม เวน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  คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำการแบบ อืม เออท่านผู้ชมปะเราไปกันดีกว่า เรารู้สึกเหมือนไม่ชอบแบบนั้นละ เฮ้ย มวยคาราเต้เหรอก็ได้นะ แต่ไม่เอา มันไม่เหมาะกับวิชาฉันเลย กับนักเรียนอย่างฉัน นักเรียนอย่างฉันต้องเป็นอะไรที่มันน่ารักน่ารัก เอ้ย หรือว่าเราไปทำคุกกี้ดี คิดชัวร์แล้ว คิดชัวร์แล้ว เออ ใส่ยาพิษเข้าไปในอาหารเรา เฮ้ย มีชมรมอาหารด้วย เอ้ย เออ เรา อะไรนะ Cooking Club Garden Club อ๋อ Picture อ๋อ รูปภาพสาว เออบาร์ท่านผู้ชม Garden Club เราน่าจะอยู่ข้างนอกนะ ถ้าเกิดเท่าที่จำได้ อยู่ข้างนอก เฮ้ย มีอันไปไป เฮ้ยดูสินะผู้ชมสวยมากเลยอ่ะ บอกนี่คือตัวละครที่ที่เราแบบต้องการที่จะฆ่าใช่ไหมเนี่ย ไปโอเคท่านผู้ชมเรารีบไปดีกว่า เนี่ยเขาบอกว่ามันตอนนี้มันเอ้ยมีชมรมไสยศาสตร์ เนี่ยเชื่อเรื่องผีกันด้วย อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่เราคุ้นเคยนะโอ้ อะไรอ่ะ Need car bar อ๋อ ชั้นใต้ดิน ไม่ใช่ชั้นใต้ดินนะมันคือท่อท่านผู้ชมมันคือเราสามารถเข้าไปในท่อได้ด้วย ว้าว โอเคค่ะท่านผู้ชมปะไปหาการ์เด้นกันดีกว่า นี่เป็นห้องของ เออใช่ท่านผู้ชมเรายังไม่เห็นมิกุเลยอะมิกุหายไปไหนอะ อ๋อลืมไป อันนี้เป็นเวอร์ชันใช่ไหม
It's you.
ยัง อะไรใช่ฉันเอง
I know you're hiding something.
หนูไม่ได้ซ่อนอะไรเลยค่ะ
I've got my eye on you.
โอ้ยเราไปดีกว่า คนนี้น่ารู้สึกจะน่าจะป่า <laughs> เขาเป็นนักสืบค่ะท่านผู้ชมก็คือท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ว่าคนนั้นคืออะไร ผมก็รู้จักอยู่นะ เขาก็คือ เฮ้ยอันนี้ชมรมการ์เด้น ไม่ใช่ชมรมการ์เด้นอีกที่นึง เขาก็คือนักสืบที่มาตามจับตัวเรานั่นเองค่ะ คือ เขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่แบบชอบ แสวงหาความลับของพวกเรานะ โอเคนะ ใช่เป็นชอบแบบหาความลับของพวกเราชอบไปจู้จี้นี่นั่นกับเขาอะไรประมาณนั้นนะคะ วิห้องน้ำอืมเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลย นี่เราต้องไปตามหาชมรมการ์เด้นไปเรื่อยๆนะคะ เอ๊ะ หรือว่าชมรมการ์เด้นมีตรงนู้นละ อาจารย์ ใหญ่จริงดี เฮ้ยมันเหมือนอาจารย์คนแก่คนนั้นปะ <laughs> ที่เราเห็นว่าจะ อุ้ยใส่ชุดเดียวกันเลยอ่ะ ว้าย ขอโทษค่ะ แล้วแล้วเราชอบเป็นแล้วก็มีอีกนิสัยหนึ่งของเราก็คือชอบไปหาเรื่องคนคนอื่นนะคะ อุ้ยอุ้ยน่ารัก อืม เออเด็กเด็ก เฮ้ยดูดิแมวน่ารักอ่ะ เออช่างมันไป อยากถ่ายรูปไงแต่ไม่มี นี่น่าจะเป็นชมรมการ์เด้นอย่างที่เขาบอกนะคะ น่าจะเป็นน่าจะเป็น โอ๊ยตายหัวหน้าหัวหน้าไหน หัวหน้าชมรม นี่ไงชมรมการ์เด้น หัวหน้ามานี่มา นี่ไงนี่ไงหัวหน้านู่นนู่นนู่น เฮ้ยทำไมเขาเป็นผู้ชายอ๋อใช่ถูกแล้วเขาเป็นผู้ชาย เฮ้ยสเตียวคีได้ด้วย ทอล์กก่อนคุยก่อน แม่จอย yes อ่ะฮะจอย จะจะเข้าร่วมด้วย Garden Club อ๋อ นี่ไง ถูกแล้ว Welcome โอเคค่ะ เรานี้เราได้คลับมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็คือชมรมนั่นเอง อันนี้เป็น Garden พวกเราก็ยอมรับเลยนะคะว่าพวกเราใสซื่อบริสุทธิ์ โอเคค่ะท่านผู้ชม แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำการเล่นฆาตกรให้ดูนะคะ นี่ ยาเบื่อหนู น้ำมัน ขวาน โอ้โห มีเลื่อยอันนี้ด้วย คลิปหน้าเราอาจจะจะต้องตัดนิดนึง เฮ้ยแต่เขาตัดที่สวยมากเลยอะ เล่นยันแบบนี้ที่ชอบดี ท่านผู้ชมคะก็วันต่อไป เราจะเล่น เอาแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมานะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปดูอาหารมา โอ้ยสวยอ่ะ คลิปแล้วก็วันต่อไปเราจะเริ่มเป็นยันบ้างนะคะ แล้วก็วันต่อไปเราก็จะเป็นเด็กปกติค่ะ โอเคท่านผู้ชมคง อยากน่าจะอยากที่จะไปคุยกับคุณผู้ชายคนนั้นนะคะว่า พวกเขาชอบสอดเนียมหาอะไรบางอย่างเนาะ เออปะ เฮ้ยใหญ่ว่ะผู้ชายคนนี้ตรงนี้น่า มา
Trying to intimidate me? Don't waste your time. You don't scare me. You can fool the others, but you can't fool me.
ฉัน ไม่ ฉันก็พยายามจะฆ่าคุณจริงๆค่ะ เราจะทำการ พยายาม ฆ่าคนที่โรงเรียนให้ได้ อ่ะฮะ เราจะทำการแกล้งคนที่เดินมาทางนี้ก็แล้วกันนะ เออ ไม่มี นะท่านผู้ชม เราจะทำการบอกให้เขาตามเรามาแล้วกันนะ
I'm having trouble with one of my assignments. It's for my least favorite school subject. I hate this stupid assignment so much, at this point, I just want someone else to do it for me.
อ่ะ
If you're willing to complete this assignment for me.
อ่ะ หนังสือ
Really? You'll help me? Oh, thank you!
โอเค ยอมทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยนาง อย่างน้อยเราก็จะมีลูกสมุนคนมาแล้ว เออ คิดชัวร์วันนี้วันแรกเราจะทำการทำให้เร็วที่สุด แล้วก็จะไปตามหาห้องหนังสือนะคะ ห้องหนังสือ ห้องหนังสือ โอ้ย นี่มันห้องประธาน เอ้ย ไม่ใช่ห้องประธานสิ นี่มันห้องของนักเรียน อยู่ไหนนะ ไม่ใช่ทางนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ หาหนังสือที่มันมีสักนิดหนึ่งเราต้องพยายามหาคนก่อน โอเค รู้สถานที่ของยันนะ พี่ผู้หญิงคนนี้ก็สวยนะ น่ารักดี
I'm having trouble with I hate this stupid assignment. If you're willing to... I can't blame you for saying no.
เฮ้ย เดี๋ยว ประตูนี้ดูแปลกๆเลย อืม ท่านผู้ชม ประตูนี้รู้สึกแปลกๆป่ะท่านผู้ชม มาเข้าไปดูกัน ก็ไม่มีอะไรแปลกๆนี่เราต้องไปหาคนใดคนหนึ่งที่พอจะช่วยเราได้ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยน่ารักจังเลย ไปช่างมัน รุ่นพี่ค่ะ อยู่ไหนคะ และนางสาวยัน นี่นี่เอง
I'm having trouble with one of... I hate this stupid... If you're will... Really? You'll help?
อุ้ยตายหัวใจเต้นตึกๆฮ่าเราจะเล่นแค่วันเดียวก็พอแล้วมั้งท่านผู้ชม เพราะว่าเราจะแบบ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำการเล่นสาวยันต่อไป อันนี้ถือว่าใช้เวลานานสุดละ เฮ้ยงึด นี่ โอเคค่ะ confirm มาไปกันค่ะ อุ๊ย อุ๊ย โอ๊ย
I'm having tr- I hate if you're willing to. I can't blame you for saying no.
อ้า จริงสิ โอ๊ย ขอโทษ โอ๊ย ขอโทษค่ะ ไปแล้วไป สวัสดี โอ้ย โอ้ย นี่ โอเค ไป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  สวัสดีค่ะคุณครูพละ ปารีบวิ่ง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  เปลี่ยนรองเท้า ไปกัน วิ่งแล้วชิ่งหนี หาอะไร ไปทุกคนชิ่งหนีกัน ฮ่า ทุกคนวันนี้เราทำได้ดีมาก วันนี้เราแบบปกติดีทำทุกอย่างดีไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดมันมีฉากน่ากลัวเข้ามานี่ผมจะแบบ ชีวิตไม่มีที่สิ้นสุดเลยท่านผู้ชม ทำอย่างอื่นรอระหว่างนี้นะคะ โอเค น่าจะต้องวางกันแค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับวันนี้เราก็ขออภัยกับการที่ต้องอาจจะมีการติดค้างนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ขอให้สนุกกับคลิปผมกันอันต่อไปไปเดี๋ยวๆๆๆอันต่อไปกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ผมด้วย และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะได้ดูคลิปคนแรกๆเลยนะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นแบบยันไปเรื่อยๆ โอเคนะคะท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วยที่เล่นก็ไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็เราอาจจะยังปิดคลิปไม่ได้เพราะว่าค้าง ค้างไปหมดเลยท่านผู้ชม ค้างไปหมดเลยอ่ะฮะ โอเคท่านผู้ชมก็ขอบอกลากันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม ให้ผมไม่เห็นเวลาด้วยซ้ำ โอเคท่านผู้ชม ก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย วิ่ง